มาที่เราได้เข้าไปช่วยชุมชนเราเนี้ยนะครับทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยลดไปมากกว่า 50% ครับ นะครับ แล้วก็ตัวอุบัติเหตุใหญ่ที่ ทำให้ มีความสูญเสียถึงชีวิตนะครับ ลดลงแทบจะไม่มีเลยตอนนี้นะครับ ก็หวังว่า โครงการที่เรามาทำในวันนี้กับชุมชนนาขอมก็คงน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุของเราลงไป
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนำแฟ้มให้กับทางท่านผู้บริหารทุกท่านได้ทราบว่าบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนของเรานะครับ ในนามโครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัยนะครับ เราได้ให้งบประมาณให้แก่ตำบลนาขอมในจำนวน 200,000 บาทด้วยกันตามที่กล่าวมาเบื้องต้นไว้แล้ว
ขออนุญาตนะครับกล้องนี้นะฮะนับสามโอเค ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ โอเคเฟรมพร้อมฮะนับสามครับหนึ่งสองสาม
นับหนึ่งสองสามเฮ้ มองบนด้วยค่ะมองบนด้วยค่ะมองด้านบนด้วยค่ะสวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คือจุดที่เกิดเหตุบ่อยนะครับ ขณะนี้รองผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ลงมาตรงจุดนี้นะ จุดที่เราจะต้องมาจับมือร่วมกันแก้ไข
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับผมโอเค
เพื่อป้องกันไม่ให้
เฟรมพร้อมฮะนับสามครับหนึ่งสองสาม
มีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ส่งไว้ครับส่งไว้ครับ โอเค ดีครับหนึ่งสองสาม
ที่ตำบลนาขอมแห่งนี้นะครับ
ชุมชนถนนปลอดภัยโอเค ขออนุญาตครับเฟรมพร้อมครับนับสามหนึ่งสองสาม
นี่นะครับ เส้นขวามือเราจะมาจากเพชรบูรณ์นะ นี่นะครับถือว่าเป็นทางลัดที่จะเข้ามาจังหวัดนครสวรรค์ นี่นะครับ ก็เป็นทางสามแพร่งเลยนะครับ ก็ตามฮวงจุ้ยของ นะครับ นี่คือทางสามแพร่ง ที่จะเกิดเหตุได้ประจำนะฮะ วันนี้เป็นโครงการอะไรครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมสุวัฒน์ ระดมสุทธิกุลนะครับ ก็เป็นประธานเจ้าที่บริหารสายงานสินไหมบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ก็ เรามาลงพื้นที่นะครับร่วมโครงการกับ ชุมชนตำบลนาขอมนะครับ มาในนามของโครงการ พลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัยครับ
แล้วโครงการนี้เรามองเห็นความสำคัญของประชาชน ซึ่งเราเป็นหน่วยงานภาคเอกชนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็มองเห็นความสำคัญไม่อยากให้มีความสูญเสียทางถนนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ เนื่อง อย่างที่เรียนครับว่าเราเป็นธนชาตประกันภัยเนาะเราก็จะมีสถิติข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่า บนท้องถนนเนี่ยเนาะมีอุบัติเหตุเยอะเนาะแล้วก็สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นในถนนรองนะครับถนนในหมู่บ้านเนาะในชุมชนเนี่ย ซึ่งยังมีความเสี่ยงอยู่เยอะมากนะครับเราก็เลย ริเริ่มทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็น เขาเรียกอะไร สร้างในของทางภาคเอกชนนะครับ ซึ่งเรามองเห็นว่าตัวถ้าถนนใหญ่เนี่ยนะครับถนนหลักเนี่ยก็จะมีทางราชการดูแลเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็มาเริ่มที่ถนนรองนะครับ ครับ
เพราะว่าทุกชีวิตมีคุณค่าสำหรับบริษัทของ ท่านถูกไหมฮะ
ใช่ครับทุกชีวิตมีคุณค่าของทั้งในสังคมเนาะแล้วก็ของในส่วนของ ภาคธุรกิจด้วยนะครับ
ซึ่งเราทำธุรกิจแล้วเราก็เล็งเห็นที่จะต้องคืน
ใช่ครับ
สู่สังคม
ใช่ครับ
ลองเล่าเรื่องนี้อีกนิดนะครับ
ครับก็ อย่างนะครับคือของเราเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราทำธุรกิจนี้เนาะเราก็เห็นความสูญเสีย นะครับเราก็คิดว่า บางครั้งเนี่ยแม้ว่าจะมีประกันภัยมาช่วยแล้วก็ตามเนาะมันก็ยังอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะมีโครงการนอกจากจะไปชดเชยภายหลังจากเกิดเหตุแล้วเราน่าจะมีโครงการป้องกันด้วยซึ่งจะน่าจะเป็นประโยชน์มากมากมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ว่าทำยังไงให้ คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น นะครับ
เราไม่ต้องการความสูญเสียไม่ต้องการความชดเชยแต่เราต้องการป้องกันไม่ให้เกิดถูกไหมฮะ
ใช่ครับครับเราต้องการ ป้องกันเพราะว่าเราคิดว่าถ้ามีการป้องกันที่ดีก็ลดความสูญเสียแน่นอนครับแล้วก็จะลดได้มากกว่าการที่เราเกิดเหตุเป็นรายๆแล้วเราชดใช้เป็นรายๆครับ
ครับขอบคุณมาก